อุ้ย ว้าว โอ้ อะไรกันครับนี่3ตัวแล้ว <laughs> สวีดัสสวัสดียามเช้าครับผม ในเดือน นี้ก็เดือนตุลาแล้วครับนี่ตายังปรือๆอยู่เลย <laughs> เมื่อคืนนอนดึกวันนี้ออกมาเช้านะครับก็ในวันที่ น้ำมา เริ่มขึ้นแหละน้ำเริ่มขึ้นดีกว่านะครับฝนตกอยู่ 5-6 วันแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อวานผมมาน้ำสวยมากเลยวันนี้นี่เริ่มลดไปเยอะนะครับวันนี้ ลดไปค่อนข้างเยอะเลย นะครับ ไม่ได้มาทำคลิปนานแล้วเหมือนกันหลายเดือนแล้วผมไม่ได้ออกนะครับนี่รอบหลายเดือนแล้ววันนี้ก็เดือนตุลานะครับกลางเดือนแล้ว หมายนี้เมื่อวานไปตัดไปหลายตัว <laughs> แต่วันนี้ก็มาลองดูครับเช้านี้ นะเผื่อว่า จะได้ ช็อตเด็ดๆได้คลิปเด็ดๆนะครับวันนี้แถวบ้านครับแถวบ้านผ่านลำน้อยคู่ใจมาเหมือนเดิม แถวบ้านต้องลำนี้ <laughs> ลำนี้ก็20 กว่าปีแล้วฮะตั้งแต่ปี 43ลำนี้ ตอนนี้67แล้ว20 ปีแล้ว ไปฮะโอเคเดี๋ยวไปลุยกันไปดูหมายวันนี้ว่า เราจะได้ตัว ได้คลิปเด็ดๆหรือเปล่านะครับไป เมื่อวานผมมาตรงนี้น้ำไหลนะเมื่อวาน น้ำไหลใช้ได้เลยตอนนี้ไม่มีน้ำ <laughs> ไม่ไหลหรือว่าน้ำลงมาแล้วช่วงนี้เดี๋ยวต้องรอผมมาเมื่อวานช่วงบ่ายแล้วเมื่อวาน เดี๋ยวต้องรอน่าจะน้ำขึ้นช่วงบ่ายทีนี้ก็เดี๋ยว เลาะตีไปเรื่อยๆนะครับกว่าน้ำจะขึ้น นู่นมีเข้ามาคนแล้วมันน่าจะมาตั้งแต่หัวรุ่งแล้วตกอยู่ไม่ได้หรือเปล่า เห็นเดินลงไปในน้ำ น่าจะเป็นเด็กแถวบ้านเพราะว่าจริงๆหมายนี้ยังไม่มีใครรู้ <laughs> ว่าน้ำขึ้น ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้ว6:40 นาที เดี๋ยวเลาะตีไปเรื่อยๆให้น้ำตื้นนะครับ <laughs> จะต้องไปหาร่องน้ำลึกๆกัน นี่น้ำตื้นน้ำตื้น ซุปเปอร์อึ่งสีแดงนะครับ ตัว3 เซนตัวที่ได้เมื่อวานนี้แหละ แต่ผมไม่ได้ทำคลิปเมื่อวาน มีถ่ายรูปด้วยโอ้ อุ้ย วาง <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> ปล่อยเบรกไม่ทัน ปล่อยฟรีสปูนไม่ทัน <laughs> กระโดดเฉย กัดซ้ำอีกไหมเนี่ย โอ้ โอ้ย โอ้โหเอาอีกแล้วกัปตัน <laughs> พาไปเกิดแย่อีกแล้วกัปตันหมายแตก <laughs> บ้าจริง โอ้ยตัวใหญ่แล้ว โอ้ยโคตรเซ็งเลยสองตัวแล้วพี่น้องเหรอ โอ้ย บ้าจริง ปลาก็หลุด ขาดมือ อีกแล้วครับท่าน ขาด ขาดกิ๊บไหม อะไรกันครับนี่3ตัวแล้ว <laughs> เอาจนได้ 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 เป็นไงล่ะ ต้องลงแม่อึ่ง ขาดหลุดขาดหลุดโอ้ยหลุดก็ขาดขาดก็หลุดกี่ตัวแล้ววันเนี้ย3ตัวนี่ตัวที่4นี่เป็นไงล่ะ ซุปเปอร์อึ่งตอนนี้ 3.5 นะครับ เมื่อกี้ขาดไปตัวหนึ่ง นี่ใส่เครื่องเลย ดำปีฮะตอนนี้เกือบโล ดู ติดนิดเดียวเอง เกือบหลุดไปเหมือนกัน โอ้กว่าจะได้สกอยเดย์ ซุปเปอร์อึ่ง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 ตัวนี้ 3.5 เซนโอเค โอ เคตัวที่สอง ตัวที่สองมาแล้ว เต็มคอเลยตัวนี้ ตัวนี้ลูกวัวนะครับลูกวัว AF ตัว สีดำโทนดำน้ำตาล สีน้ำตาลแหละแต่ผมชุบสีผิด <laughs> เลยออกสีดำ ชึบ ชึบ นี่ครับ ลูกวัว ลูกวัว F นะครับ นี่ ตัวนี้สัก3-4 3ขีดได้ไหม3-4ขีด โอเคได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับนี่ สวยงามมาก โอ้ ตัวที่สาม <laughs> กล้องตัดพอดีกัดเฉย <laughs> อันนี้อ้วนไว้ ย้ำกันหลายไม้เลย ชึบ ใช้ได้อยู่ ไปเดินต่อ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you.